โอเค สวัสดีครับยูสการแต่อยู่เกมที่ชื่อว่า Stardew อยู่ผมนายปริ้นก็วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับวันที่สามฤดูไหม ฤดูไม่ ฤดูร้อนปีที่สี่นะผมโอเค ก็ part ที่แล้วผิดพลาดประการใดขออภัยนะที่นี้ด้วยแล้วกันนะผมรู้สึกว่าจะมีเสียงตอบรับนิดหน่อยนะฮะ โอเคก็ มีคำถามก็คือคำถามพวกทำไมพี่แต่งบ้านแล้วบ้านคล้ายเดิมเลยก็ก็ก็เหมือนเดิม ถ้าถามว่าความรักกับเพนีน้อยลงเหรอไม่ได้น้อยลงครับแต่ลืมให้ฮะ ให้ลูกได้ไหมลูกกินเปล่า เอาเปล่าลูก ไม่เอาอ่ะเฮ้ยเอาดิเอาไม่กินเหรอเอาหรือลูกไม่ชอบเอาเอาเห็ดไหมลูกลูกลูกก็ไม่กินเห็ดว่ะ ลูกสนใจวายไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้วายเด็กกินไม่ดี โอเคก็รู้สึกจะมีคำถามเกี่ยวกับว่าลูกเนี่ยโตมากกว่านี้ได้หรือเปล่า ลูกจ๋าหลบหน่อยลูกเออหลบพ่อหน่อยเอ้ยพ่อจะเข้ามาดูทีวี ลูกอ่าเออได้แล้ว โตมากกว่านี้ไม่ได้แล้วครับได้แค่นี้นะผมนี่คือโตที่สุดของลูกแล้วนะฮะเออ ทำออมเล็ต โอเค จากกัสนะผมได้ทำอาหารมาฝากอะไรอย่างนี้เออเป็น bean hot pot นะผม อ่าถั่วหม้อไฟ ผมก็ไม่รู้นะถั่วหม้อไฟนี่มันคือรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงไม่เคยกินเหมือนกันใครที่เคยกินก็บอกเลยกันรสชาติเป็นยังไงนะฮะ โอเคขั้นแรกเดี๋ยวขอเก็บของก่อนละกันเนาะรู้สึกว่าจะรกมาก อ่าอันนี้ แล้วก็ Ancient เห็ด โอเค แล้วเค้กเราเหลือหรือเปล่าทำไมมีคนบอกว่าให้เอาเค้กไปใส่ด้วยพี่ในเค้กวะไม่มีนี่หมดแล้วไม่ใช่หรอ โอเคครับปะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูรู้สึกก็จะมี Ancient เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมให้อาหารลืมให้อาหารแมว แมวจ๋า อาหารไป อึ๊บโอเคเยี่ยมเฮ้ยอะไรอ่ะติดอะไรวะ นี่มันต้นไม้ไม่ใช่เหรอ ไม่มันมาขึ้นตรงแมวเฉยเลยเงือบเงือบ โอเคตรงนี้ก็จะมีเป็น Ancient Fruit ออกนะผม อ้าวมันออกอีท่าไหนมันออกงี้วะ เอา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 เข้าไปเอา มันออกแบบไม่เป็นแปลงครับออกแบบกระหย่อมกระหย่อม ออกทีนี้ก็ไม่เป็นไรครับผมยังไงก็ต้องเก็บเกี่ยวอยู่แล้วไม่ว่ากัน โอเค แล้วก็เรื่องอย่างนึงที่อยากบอกมากเลยนะผมคือ Star Fruit ราคาแพงกว่า Ancient นะครับแต่ว่า Star Fruit เก็บเกี่ยวได้แค่ครั้งเดียวนะผมแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการปลูกนานกว่านะฮะ เพราะว่า Ancient เนี่ยเวลาปลูกเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะรอแค่ไม่กี่วันก็จะได้ผลผลิตนะผม ตามนั้นนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดถึงช่วงฤดูกาลที่ เล่นมาสักพักแล้วอ่ะ Ancient ปลูกคุ้มกว่าครับเพราะว่าเราจะปลูกได้เยอะกว่า Star Fruit นี่คือแบบต้องใช้เวลาในการปลูกเยอะไงเออแล้วคือฤดูกาลอื่นก็ปลูกไม่ได้แล้วก็ต้องไปปลูกพวกเคมเบอรี่ปลูกอะไรอย่างเงี้ยต่อซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะเออ อ่า Ancient โอเคเดี๋ยววันนี้เราผมว่าน่าจะอยู่กับในนี้ทั้งวันน่ะไม่น่าจะไปไหนแล้วแหละ เพราะว่าเราต้องเอาเมล็ดที่เราได้มาเนี่ยเอาไปจัดการให้มันเป็นอ่า Ancient Seed เพื่อใช้ในการปลูกฤดูกาลถัดไปนะผมอือฮึไม่ใช่ฤดูกาลถัดไปปีถัดไปเออ สงสัยปีนี้ได้ถึงได้ถึงปีหกจริงๆแล้วมั้งโอเค ตอนนี้เรามีในนี้ทั้งหมดห้าร้อยเกือบเกือบเป็นพันแล้วแหละโอเคเดี๋ยวจะไปทำไอ้นี่เพิ่มกันผลิต Seed Maker โดยการใช้ Wood ใช้ Coal และใช้ Gold Bar โอเคปะ Wood Gold Coal Bar โอเคนะ Wood Gold Coal Bar Wood Gold Coal Bar Wood Gold Coal Bar Coal Bar คืออะไรวะ Wood Gold Coal เออ Wood Gold ผลิต Seed Maker สักห้าหก เจ็ดแปดพอ อันนี้คือกดแบบเอามา <laughs> กดมันมือจริงนะไม่รู้นะว่าได้กี่อันนะผม โอเค เสร็จแล้วเอาอันนี้ไปอัดไว้นะผมแล้วก็ทำ Seed Maker นี่มีหน้าที่ในการเอาผลผลิตที่เราได้มาเนี่ยไปเปลี่ยนให้กลายเป็นเมล็ดนะผมซึ่ง มันจะไม่ได้แค่อันเดียวมันจะได้แบบสุ่มๆนะผมอาจจะได้สักสิบอันยี่สิบอันว่ากันอีกทีอันนี้ไม่รู้ว่าผมได้เท่าไหร่นะฮะ อ่ะ ล้อมรอบ อีกสี่อัน โอเคเราทำการวนรอบๆนะผมอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะเอา Ancient ออกมา ต้องทำอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ อยู่เงี้ย ต้องอยู่เงี้ยสักพักหนึ่งเลยนะผมถ้าแล้วถ้าเกิดท่านเบื่ออย่างนี้ผมจะไม่แปลกใจเลยนะฮะ อ่ะพอวนเสร็จแล้ววนกลับ ตึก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  เนี่ยต้องอยู่อย่างเงี้ยสักพักใหญ่ๆเลย อืม โอเค เรื่อยๆครับเดี๋ยวผมว่าตรงนี้ผมจะตัดทิ้งเพราะว่ามันน่าจะเสียเวลานะผมแล้วก็คิดว่าแต่ท่านคงไม่อยากดูด้วยวันได้ได้อะไรตอนไหนคงจะแบบอยากจะข้ามไปตอนที่มันเสร็จแล้วทีเดียวเลยเนาะจะได้แบบไม่เสียเวลาชีวิตแล้วก็คลิปได้สั้นๆลงด้วยนะผม render ไวฉับไวลงไวอะไรไวอะฮะไป เอออีกอย่างหนึ่งมันมีโอกาสได้ mix seed ด้วยนะเว้ยลืมบอก อันนี้คือเป็นความน่าเสียดายอย่างหนึ่งนะผมคือมันมีโอกาสที่จะโผล่มาเป็น mix seed อย่างนี้ได้นะฮะ เออ ให้ตายเถอะโคตรเซ็ง อ่ะ เราคิดวิธีใหม่ได้เดี๋ยวเราเอางี้ดีกว่า เอาที่ไกลๆตรงนี้ออกเพราะว่าเราต้องเดินไกลแล้วมันต้องเดินอ้อมมันไกลครับผมเราเอางี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คิดอะไรแปลกๆออกแล้ว เอาซะหน่อย โอเค เราจะทำการเอา seed maker เนี่ย วางไว้ตรงนี้แทนนะผม อันนี้คือที่เราต้องเดินใช่ไหมเราก็จะทำอย่างนี้แทน เออ ให้มันเป็นสองฝั่งเว้ย เราจะได้ใช้งานได้ เราจะได้แบบเดินขึ้นเดินลงง่ายๆ เห็นปะ มันจะสะดวกกว่าครับ สะดวกกว่าการที่เราต้องไปนั่งแบบวนไปวนมา ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรเสียเวลา แต่ตรงเนี้ยต้องใช้เวลาในการทำนิดนึง เออ วิธีนี้บอกเลยว่าใครที่ยังใช้เทคนิคแบบผมอยู่นะผม เปลี่ยนซะ อย่างนี้คุ้มกว่า จริงๆนะ โอเค ทางออกทางเข้าไว้ด้วยนะผม เสร็จแล้ว อันไหนถ้ามันเหลือทำยังไง ถ้ามันเหลือก็ไปข้างบนนะฮะ ไปไม่ได้ โอ้ ออกอันนึง อ่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยว ขอออกนิดนึง โอเค ปึ๊บ เอาอันนี้อัดแทนตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้ไว้ข้างบน จะได้ไม่เกะกะ ฮึบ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  อันนี้ไว้ตรงนี้ ฮึบฮึบ โอเค สำเร็จ ทีนี้เราก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะผม ไปเลย อ่ะ งอ แล้วก็รอทางซ้ายออก เอ้ย ข้างบนด้วย รอรอออกเลย จะได้แบบเห็นถึงความอลังการ เห็นปะเออ แล้วก็จะวนอย่างนี้ได้ งอ สุดยอด สุดยอด ไวกว่าเดิมหลายเท่า โอเคปะ เดี๋ยวทำให้เสร็จก่อน โอเค จากท่าทางแล้วน่าจะเพียงพอแล้วนะผม เดี๋ยวเรา อุ๊ย ชิบหาย เอาเป็นว่าเราเคลียร์แค่นี้พอนะผม เออ โอเค ได้เป็นอาเมล็ดมาทั้งหมด ประมาณ พันสามร้อย กับ พันสี่ร้อย นะผม ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอนะผมในการที่เราจะไม่ต้องไปนั่งหาอะไรที่มันจะเป็นกับการใช้งานอีกต่อไปนะผม อืม ในในปีหน้าเราก็จะสามารถปลูกได้เลย โดยที่ไม่ต้องรออะไรนะผม ใช่สำหรับปีนี้ โอ้โห ออกมาก็มืดเลยเว้ยเฮ้ย ก่อนเข้าไปสว่างใช่ไหม ออกมาปุ๊บมืด อยู่ในนี้ทั้งวัน เค ที่เริ่มหมดปัญหาเรื่องปีหน้าเรียบร้อยนะผม ตอนนี้ก็ปัญหาของเราคือการอยู่ปีนี้ให้รอดนะฮะ เออ เอาชีวิตรอดในในปีนี้นะผม โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะไปนอนก่อนจะทำอะไร เดี๋ยวเราไปเก็บเกี่ยวผลผลิตของเราก่อนดีกว่าครับ เอ้ย เอาจะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห สแตงบาร์ชอบชอบ หืม อ้าว ได้หนูทดลอง ได้แล้ว ได้เวลาอัด เอนเชียน ตอนนี้สามทุ่มแล้วครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะผม ทั้งวันนี้คือแบบเปิด part มาก็เรียบร้อยแล้ว อะไรนะเก้าโมงเช้า ไม่ทันเล่นกับสัตว์ เข้าเข้าไปในนั้นเลย ก็ออกมาถึงนี่ก็สองทุ่ม ถ้าเกิดเจอขนาดนั้นแล้วก็นะ โคตรจะเปลืองเวลาคลิป บอกเลยว่ายิ่งเล่นอย่างนี้ยิ่งง่วงยิ่งง่วงหนักเลยเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรไงเราไม่ได้พูดใช่ปะล่ะเออ เอ้ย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 ซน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 นะเฮ้ย ปึ๊บ เนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆเปลี่ยนที่นี่ไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าจะสำเร็จตามที่เราเคยวาดฝันเอาไว้ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าเราวาดเราวาดวางแผนอะไรไว้แล้วแนะนำให้กลับไปดู part เก่าๆก่อนนะผมอืม ส่วนคนที่รู้แล้วก็ฝากรบกวนบอกเพื่อนด้วยนะผมว่าเราจะทำอะไรนะฮะ โอเคเดี๋ยวจำไว้นะทุกคนแผงนี้ เสร็จเมื่อไหร่ เอาออกเพราะว่าตรงนี้เสร็จแล้วนะผม ง่าสุดยอดเลยข้างในก็ว่างตรงนี้ก็ว่างเดี๋ยวค่อยเอามาแก้ดีไหม หรือแก้เลยดีวะแต่ถ้าแก้เลยมันจะต้องเอาของก่อนอะของยังไม่พร้อมไว้ก่อนแล้วกันครับ ฮะ เดี๋ยวนะ ไส้เดือนขึ้นในบ้านเหรอวะ จริงปะเนี่ย เพิ่งรู้นะว่าไส้เดือนขึ้นในบ้าน ปกติไส้เดือนไม่ขึ้นไม่ใช่เหรอครับหรือผมคิดไปเอง แล้วเราก็วางไม้เลยหรือก็เอาไม้ทิ้งเลยดีไหมเนี่ย ไปเก็บทัฟเฟิลก่อนขั้นแรก ดูดิเห็นปะเห็นไส้เดือนปะใครยังไม่เห็นลองดูนะผม เนี่ยไส้เดือน โอ้โหหิน ถ้ามาให้หินก็อย่าให้เลยดีกว่าเสียใจว่ะ อืม โอเค ไปไปรดน้ำให้พวกนี้เออมีคนถามว่ามันสามารถวางอิริเดียมไว้ที่ที่ได้ไหม ไม่แน่ใจว่ะผมก็อยากลองอ่ะลองดีกว่าปะ เดี๋ยวลองเอาอิริเดียมไม่ใช่เอาสปริงเกอร์นะผมสปริงเกอร์ไปวางดูว่ามันรดน้ำให้หรือเปล่าถ้ามันรดให้นี่เป็นอะไรที่ epic มาก อืม ฮะนอนกันเวลาแล้วถ้าเกิดจะเวลาจะน้อยขนาดนี้สักวันหนึ่ง เวลาน้อยไปนะบางทีอะ อึบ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  ยางตอก ฮึบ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  ไม่น่าได้ว่ะดูจากท่าทางแล้วนะ อาจจะได้ก็ได้ลองดู ถ้ามาลดน้ำให้นี่เป็นอะไรที่ epic มากมันจะขำมากอะจริงๆ แต่คงไม่น่าได้หรอกครับดูจากท่าทางแล้วเกมคงไม่น่าจะสร้างมาให้เรา ง่ายขนาดนั้น อ้าวแล้วนั่นอะไรอะติดเขาวงกตแล้วน่ะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปจัดการหน่อยแล้วกันเออว่าลืมเลย ลืมว่าต้องไปซื้อดอกไม้มาวาง ลืมสนิทเลยเนี่ย โอเค เคลียร์ ไปครับรีบนอนเพนนีจ๋า นอนด้วย อึบ เออข้ามวันอย่างฉับไวโอเควันนี้วันที่ห้าฤดูร้อนปีที่สี่นะผมวันเกิดแจ๊ดโอเคปล่อยนางไปโอ้ลูกสองคนอยู่ด้วยกันเล่นกันใช่ไหมเนี่ยลูก ลูกพ่อเมื่อไหร่ลูกชายพ่อจะมีความรู้สึกดีกับพ่อทีเนี่ยฮะทำไมลูกพ่อยังสี่ดวงอยู่ลูกพ่อต้องการอะไรเดี๋ยวบอกพ่อสิ เอาเค้กไหม เดี๋ยวเอาเค้กให้ อ้าวเพนนีหาย อ้าวเพนนีทำอะไรตรงนี้เนี่ย Good morning อ๋อทำอาหารเช้าให้กิน ขอบคุณครับ โอเคแลกกันเนาะ เดี๋ยวเขาเอาอาหารให้มั่งอ่ะป้าย อึ๊บ หรือว่าลูก หรือว่าลูกชายเรานอนไม่สบายตัววะ เป็นไปได้วะ แต่ก็ไม่น่าใช่นะ ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรนี่หว่า เฮ้ยแวะดูนี่ว่ะสำเร็จหรือยัง วันที่สี่แล้ว ดาวเงินแล้ว โอเค ถึงเวลาแงะทิ้งฮะ ถามว่าทำไมจะต้องแงะทิ้งล่ะพี่ เราจะแงะทิ้งเพราะว่ามันเปลือง เราจะเอาเองอื่นไปอัดแทน อย่างเช่น Ancient เป็นต้น ที่ไม่ใช่ Cranberry โอเค you know ทุกคนเข้าใจนะ อึบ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 ทัฟเฟิลเท่าไหร่เนี่ยหกร้อยแล้ว รวย เก็บหิน เก็บ wild honey อันนี้ด้วย แล้วก็ไอ้ strength barn นี่ ฝากไว้หน่อยได้ไหม เต็มอีก เต็ม เต็มหมด เออ เต็ม อันนี้ไว้ที่อื่นแล้วกัน breakfast อาหารเพนนี แพนเค้ก เห็นแพนเค้กแล้วก็อยากกินนะ ไม่ได้กินแพนเค้กนานแล้ว เดี๋ยวว่างๆไปทำกินเดี๋ยว ทำไม่เป็นเหมือนกันอะเดี๋ยวดูสูตรเอา โอเค ตึ๊ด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 เพลงมันชอบดีนะ ผมว่ามันรู้สึกมุ้งมิ้งดี โย่ โอเคเดี๋ยว วันนี้มีภารกิจต้องไปหาดอกไม้นะผม มาให้ผึ้งทำรังได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น แล้วก็เดี๋ยวแวะไปหา อ่า โรบินด้วยนะผม เพื่อให้โรบินเนี่ย นั่นให้เรา เขาเรียกอะไรนะ อ่า ทำบ้านให้เรา ไม่ได้ ไม่ได้ผลเว้ย อิริเดียมมาวางไว้ไม่ได้ผลอะไร ต้องมารดเอง อิริเดียมเราฟรีเลย ไม่ได้ผลครับ ไม่ได้ผล ตามนั้นนะจ๊ะ ทำให้ดูแล้วนะผม โอเค ป้าเดี๋ยว เอาไงก่อนดี ผมว่าไปหาโรบินก่อน ซื้อไม้ตุนเยอะๆ stack เยอะๆเลย เพราะว่าใช้ไม่เคยพอเลยไม้เนี่ย ใช้อยู่นั่นน่ะ แล้วเมื่อไหร่ไอ้ตรงนี้จะออกเนี่ย ที่เราทำไว้เนี่ย ออกเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะวางไอ้นั่นมันนั้น เอ้ย เฮ้ย ลืมเลย คิดอะไรได้แล้ว ปิ๊งเลย อันนี้ปิ๊ง อันนี้ปิ๊งจริงๆ เคลียร์พื้นที่ก่อน ตรงนี้เคลียร์นะ เออ พวกโรง โรงเลี้ยงสัตว์ มีคุณสมบัติคุณสมบัติหนึ่งที่เรียกกันว่าการย้ายที่ ซึ่งเราสามารถย้ายที่ได้ เออ ใช่ปะล่ะ หลายๆคนที่ยังไม่รู้ผมคิดอะไรอยู่นะผม เดี๋ยวผมจะพาท่านไปสู่โลกใบใหม่นะฮะ โอเค จังหวะนี้บอกเลยว่าเป็นการขี้เกียจเดินอย่างใหญ่หลวง เราจะใช้สิ่งนี้เป็นประโยชน์ เยี่ยม เฮ้ยมันองุ่นนี่นะไว้ก่อนแล้วกัน โรบิน ฉันอยากซื้อไม้เอาแบบคนพ่อคนแม่เยอะเลยนะ เออ วิธีการซื้อของเอาไว้กดชิปค้างคลิกขวา อันนี้บอกทุกคลิป บอกเกือบเบิกเกือบเบอร์แบบบอกหลายรอบแล้วไม่ได้บอกทุกคลิป เออ เผื่อใครที่ยังไม่เข้าใจนะผม คลิกขวาค้างแล้วซื้อ เดี๋ยวตรงนี้ขอตัด part แล้วกัน ผมว่าน่าจะซื้อนานหน่อยรอบเนี้ย เพราะว่าผมอยากได้มาเยอะๆ เอาแบบเยอะๆ บึ้มๆนะ โอเค เท่านี้น่าจะเพียงพอแล้วนะผม เดี๋ยวก็ซื้อหินสำหรับการใช้งานในการทำส่วนต่างๆนิดหน่อยนะ อันนี้เอาแค่ของปากของคอพอสัก หกร้อยเนาะกำลังดี กดรวมก่อนปึ๊บ แล้วก็โรบิน ฝากทำบรานหน่อยสิ ไม่เอาเฉดเอ้ย อันนี้ก็ต้องน่าทำว่ะ ไอมิวเนี่ย แต่เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันหนุ่ม เอาบราน เดี๋ยวเราวัดขนาดพื้นที่นะ ผมจากจะวางไว้ตรงด้านข้างตรงนี้ แต่พื้นที่มันจะไม่พอเห็นไหม มันจะต้องถึงตอนนี้ปุ๊บ เค้กกันที่อันที่หก อ่า เค้กอันที่หกปุ๊บ มันก็จะไปพอดีตรงนี้พอดี คือจะอัดแบบอัดแน่นมากเลย แต่ถ้าเกิดเราย้ายไปฝั่งนี้ปุ๊บใช่ไหม สมมติย้ายไปฝั่งนี้ ถ้าเกิดเราย้ายมาอีกก็ต้องย้ายด้านล่างด้วย อันล่างก็จะตรงนี้เดินไม่ได้ครับ ม้าจะผ่านไม่ได้ เออ หรือม้าผ่านได้ ผมไม่แน่ใจนะ แต่เดี๋ยวไว้ก่อนละกันหนุ่ม เอาตอนนี้เอาตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราก็จะเอาตรงบรานเนี่ยไปไว้ที่อื่นก่อนหนุ่ม แล้วก็ถึงเวลาที่เค้กเราทำงานเสร็จแล้ว เราก็จะเอามันเนี่ย ย้ายกลับมาตรงนั้นที่เราเตรียมที่เอาไว้หนุ่มง่าไงล่ะ สุดยอด โอ้ my brain mega clever จริงๆ ให้ตายสิ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วจุดนี้ เดี๋ยวเราไปเอาไม้เราเนี่ย ไปจัดการกับเรื่องที่อยู่ข้างในไอเนี่ยก่อน ไอที่มันอยู่ข้างในนั่นน่ะ ใต้บ้านเราอะ เฮ้ย แต่เรามีผลผลิตอื่นให้เราที่เราหมักได้เลยเหรอ ไม่มีนี่ ก็ต้องรอ ancient ที่เราหมักไปครับผม ออก ออกผล อืม นั่นสินะ กว่าจะได้ก็อีกประมาณสักครึ่งเดือนได้มั้ง ประมาณนั้นเลยเหรอวะ ไม่แน่ใจว่าเยอะขนาดหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะประมาณนั้นแหละ จากค่าทางแล้วนะ เก็บ maple syrup ก่อน อื้อ maple syrup เอาไว้ทำมันบ้านผึ้งได้ เอ้ย ลืม พูดถึงบ้านผึ้ง ไปเลย ไปซื้อของ ไปซื้อดอกไม้ซะ ดอกไม้จาก โอ้ยแล้วลืมสนิทเลย ดอกไม้ ดอกไม้ช่วงนี้เป็นดอกไม้ rare รู้ไหมดอกไม้อะไร ดอกไม้ fairy rose ถ้าจำไม่ผิดนะ ขอลองดูก่อนใช่เปล่าจำได้ว่ามีอยู่ ดอก fairy rose Fairy rose มันฤดูไม้ผลิลูก เอ้ยใบไม้ร่วง ไม่ใช่ว่ะ แล้วมันฤดูอะไรเนี่ยฤดูนี้ดอกไม้อะไรวะ ทานตะวันหรือเปล่า ไปดูก่อน ไม่อยากเดาแล้ว เดาแล้วอายเขา เดาแล้วเราแล้วพูดผิดแล้วอาย ม้วนเลยทีเดียว ให้ตายเอออะไรวะ เรานึกว่า fairy fairy มันช่วงฤดูไม้ใบไม้ร่วงว่ะ แย่ที่สุด อึ๊บ เอ้ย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 ติดไรอ๋อ <laughs> ติดอบิเกล ดอกไม้มีดอกเป็น spangle spangle กับ radish เอ้ยถุย poppy อันไหนแพงกว่า poppy แพงกว่าเอา poppy ไปสัก ยี่สิบสี่อันน่าจะพอมั้ง เพราะว่าเราใช้ไม่เยอะอยู่แล้วมั้ง โอเค เอากลับไปปลูกกลับไปรดน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะผมเสร็จแล้วก็เคลียร์ณจุดนี้ ตึ๊ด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  ชอบเพลงนี้จริงนะ มันดูมุ้งมิ้งดี ตึ๊ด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  เอางี้แล้วกัน เอาจังซี่กันแล้วกันอึ๊บ อึ๊บชอ โอเครดน้ำ ถามว่าจำได้ไหมว่ามันถึงไหนไม่ได้ ไม่รู้ด้วยถึงไหน อันนี้คือแบบรดมั่วๆไป เดี๋ยวก็ดีเอง นะครับ เราใช้ความรู้สึกล้วนๆ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อุ้ย ตกใจ ไอ้บ้าเด้งเข้าหน้าอย่างนี้ แทบช็อก โอเค ในเมื่อพวกนายอยากให้เราเก็บเราก็จะเก็บให้พวกนายเองโอ้โหรู้สึกตอนไม่มีดอกไม้นี่มันดีจริงเลยกดรัวๆกดค้าง เยี่ยม โอ้ยเยี่ยมมาก น้ำผึ้งครับใครสนใจน้ำผึ้งบอกเราได้นะฮะ น้ำผึ้งแท้ๆสดจากฟาร์ม แต่ว่าไม่มีผึ้งสักตัวนะสงสัยเหมือนกันผึ้งไปไหน โอเคผมไม่รู้นะว่าตรงนี้พอหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะเพียงพอ เพราะว่าถ้าไม่พอเราก็ต้องไปซื้อเพิ่ม พอเหอะลูกนะ โอเค แล้วก็ อันหนึ่ง ตรงนี้ อึ๊บ อึ๊บ น่าจะได้ดูจากระยะของดอกไม้กับเก็บเกี่ยวของรังผึ้งแล้วชัวร์ เย่ สำเร็จตรงนี้แล้วเหลืออะไรอีก รู้สึกมันยังไม่เสร็จดี Ancient ออกเหรอก็ไม่ใช่ อืมก็ไม่ใช่นี่ แล้วก็เรื่องการถือเฮใช่ไหมถือเฮแล้วก็ทำให้มันมีผล ผมว่ามันก็ดีนะน่าสนใจดี แต่ตอนเนี้ย โอ้โห Welcome to new box เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมมันกล่องมันอยู่ใต้ต้นไม้ล่ะ What the fuck เก็บไม้ครับกล่องนี้ไว้เก็บไม้ เออเยี่ยม กล่องนี้เก็บของที่เป็นของทำเสร็จแล้ว โอเค เรื่องหินเรื่องไม้เอาไว้นี้ก่อนละกันนะผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอา จะทำอะไรวะลืมว่ะ เมื่อกี้นึกแบบแบบนึกออกแป๊บหนึ่งแล้วลืม ใต้บ้านเรารอต้องรอ Ancient ออก ส่วนตรงนี้เราก็ต้องรออีกให้มันสำเร็จลุล่วงด้วยดี อ๋อ เรื่องเฮ นึกออกแล้ว เฮ้ย วันนี้ไม่ลืมว่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ความจำไม่เสื่อม เอาเฮมา โอเคครับ เฮมาแล้ว เฮเนี่ยผมว่าจะเก็บไว้ในตัวสามสิบอันนี่แหละ เวลาคุยหน้าต่างความสัมพันธ์จะได้ไม่ขึ้นนะผม เออ ลดลดปัญหาความน่ารำคาญได้เยอะเลย จริงๆนะ เออ ตามนี้เลยครับ เอาไว้เอาไว้คุยอย่างเดียวพอนะผม ไม่ได้เอาไว้เก็บเกี่ยวนะผม เก็บเกี่ยวไม่ได้ อุ๊ย เกือบออก เอาไว้เก็บเกี่ยวไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ผลอะไรนะผม โอเค ปะ หมู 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 หมูทุกตัว หมูทุกตัว เย่ คือถ้าเกิดเราไม่ได้มีของ เราไม่ได้มี เอ่อ ความสามารถเก็บเกี่ยวของป่าดาวม่วงนี่เรามีโอกาสที่จะได้ ได้ของดาวม่วงจริงๆไหม มันมีนี่อยู่อะอะไรนะ มีโอกาสได้ของระดับ ไม่ใช่ดิ เมื่อเก็บของป่าจะเป็นของระดับดาวสูงสุดเสมอ จะเป็นของดาวม่วงเสมออะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดผมไม่มีของที่มันไม่มีเอฟเฟกต์ที่ว่านะ เอ๊ะ ถุยเอฟเฟกต์เลย ติดยูกิบ้ากันไปแล้ว ไม่มีความสามารถที่บอกกันนั้น ผมจะได้ของดาวม่วงสักอันไหม หรือจะไม่ได้เลย อยากรู้ตรงนี้แหละ เออ เพราะตั้งแต่ได้มาไม่เคยได้ดาวม่วงเห็นปะ ผมเก็บเกี่ยวมาเป็น เป็น เป็นเดือนแล้วนะ เออ ไม่เคยมีดาวม่วงโผล่มาให้เห็นนะผม ทุกตัวเรียบร้อยปะเนี่ย เรียบร้อยนะ อุ๊ย เออ ดีไม่หาเพิ่มให้ ขอบคุณครับ เอ้ย เอ้ย ไม่ให้ออกเว้ย เอ้ย โอเค หมูตัวจะต้องเข้าบ้านนอนแล้ว ถึงเวลาของพวกเจ้าแล้ว แล้วก็ต้องแวะดูข้างหลังนี่ตลอดว่ามันมีอะไรออกไหม โอเค ไม่มีครับ ป้าเดี๋ยวเราไปจัดการกับพวกเหล่าวัวเหล่าแกะเหล่าอะไรพวกนี้เรียบร้อยดีกว่า เพราะว่าเราไม่ได้เล่นพวกเขานานมากแล้ว ลายเหมียว ล้อไม้ ฮึบ อุ๊ย กระต่าย ตกใจ ทำไมเดี๋ยวนี้มันเหมือนสยองขวัญนะวะ ใกล้ฮาโลวีนแล้วมันชอบอะไรหลอนๆตลอดเลย ไอ้บ้า ชอบเซอร์ไพรส์ เล่นเกมผีไปได้ เออ พูดถึงเกมผีแล้วก็กลัว ช่วงนี้ยิ่งเกมผีดังๆของคนไทยออกด้วย ผมนี่สยองเลย ไม่กล้า ไม่กล้าเล่น เราไม่บังอาจครับ คนอื่นจะเล่นปล่อยคนอื่นเข้าไป เราไม่เอา หรือว่าจะเล่นมาดูก่อน ดูอีกทีดูอีกที ขอดูก่อน ไม่รู้ว่าจะเป็นลักษณะไหนไง ถ้าเป็นแบบเกมผีแบบอลังการตุ้งแช่นี่แบบ โอ้ my god ไม่ อ้าว อะไรวะเนี่ย โอเค ไม่พอเหรอวะ ไม่พอครับ เดี๋ยวเอาเพิ่ม ไม่ได้หมักนานแล้ว มันกระจายกระจายก็หมักซะหน่อยเนาะ จะได้แบบไม่เป็นภาระลูกหลาน ปึ๊บ โอเค แล้วก็เดี๋ยววันนี้แวะไปเก็บนมด้วย อ่า ไงล่ะ เนี่ยถ้าเกิดผมเป็นอย่างนี้ทุกวันนะสบายเลย ขยันนี้ทุกวันนี่สบายใจมากเลย บังเอิญไม่ขยันไง บังเอิญขี้เกียจ <laughs> โอเค ขอนมหน่อย นมหน่อย ไม่ให้ด้วย นม ขอบคุณครับ ตัวนี้ไปแล้ว ต่อไปตัวบน นม อีก ตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวขวา เล็งตัวขวาไว้ เยี่ยม นม เออ เยี่ยมมาก น่ารักมากลูกพ่อ อ่า ต่อไปหยิบสิ่งที่ต้องใช้ออกมา อืม โอเค เสร็จแล้ว เหลืออีกประมาณสามช่อง เอ้ยสี่ช่อง เราก็เอานี่พอดี โอ้ พอดีแบบไม่น่าเชื่อ เป็นความพอดีที่ดีดิบ โอเค อัดเข้าไป เรียบร้อย เคลียร์ เสร็จแล้วก็รอทัฟเฟิลออกเก็บอีกครั้งหนึ่งตอนที่ทุกอย่างเข้า ทุกอย่างตอนที่วัวเข้านะผม เสร็จแล้วก็นอนได้เลย ไงล่ะ อืม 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 อัดเข้าไป อัดเข้าไปรัวๆหมักรัวๆหมักรัวๆรวยแน่นอน อยากรู้เหมือนกันว่าปีที่ห้าเนี่ย ที่เราจบปีสี่เนี่ย ตอนจบปีสี่เนี่ย เราจะได้วุฒิอะไร ถุยไม่ใช่ <laughs> จบปีสี่เนี่ย เราจะได้นี่อะไร เราจะได้เงินเท่าไหร่ เออ ฮา เอาฮาเมื่อก่อนนี้แก โอ้ย โอเค หมดแล้วครับ ปากลับบ้าน แล้วก็นอนกันเลย เดี๋ยวก่อนนอน เก็บเกี่ยว นี่ก่อน วันนี้รู้สึกเพนนีไปไหน เพนนีไม่อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วลูกอ่ะ ไปจะจุ๊บลูก ลูก บายบาย นอนฝันดีนะลูกนะ เออ โอเคครับ ไป เพนนี เพนนีอยู่ไหน ฮัลโหล เอ้า เพนนีมานอนรอนรอนรอเลยวะเฮ้ย เป็นไงบ้าง พร้อมจะพักผ่อนไหม ไป ไปนอนกันเถอะ เธอ เธอไม่นอนเรานอนนะ เออ เรานอนแล้วนะ โอเค วันที่ห้าฤดูร้อนปีที่สี่เนาะโอเค ขอบคุณที่ชอบติดตามส่งผมนายปริศนาจุดเกมที่ชื่อว่า Stardew Valley เดี๋ยวฝากกดไลค์กดชับ กดไลค์กด subscribe และกดแชร์หรือคอมเมนต์ในช่องงานเพื่อพัฒนาของการต่อไปใหม่ครับ บ๊ายบาย ฝากเกม Stardew Valley ไว้ด้วยกันนะผมอย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งอะไรกันนะครับผมยังอยากเล่นอยู่นะฮะเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย